หมดทุกถ้อยท่านจะพูดบาลีหรือพูดอะไรรู้เรื่องหมดเลยโอ้โหลืมเรื่องหนีลืมเรื่องหนีนะตอนนี้มันเสียใจสิตอนนั้นนะไอ้ความดีใจที่ฟังธรรมะรู้เรื่องเนี่ยมันก็ผมนี่ตั้งเลยนะผมเนี่ยมันตั้งได้เลยสักองคุลีหนึ่งได้นะน้ำตามันก็ไหลใหญ่เลยไหลใหญ่เลยรู้สึกเสียใจแหมปล่อยชีวิตไว้ไม่ได้สนใจธรรมะมาเนี่ยนะธรรมะเป็นของลึกซึ้งอย่างเงี้ยเราดูถูกดูหมิ่นศาสนามาเท่าไหร่ก็ไม่รู้เนี่ย ก็นึกหวนนึกไปถึงบาปกรรมอะที่ได้ปล่อยให้พระตากฝนแล้วก็ที่เคยนึกดูถูกดูหมิ่นไว้ถึงจะไม่เปล่งวาจาออกมานะตอนสมัยนั้นถ้าเปล่งได้เปล่งแล้วแต่ถ้าเปล่งออกมาตำรวจเขาจับ สมัยนั้นนะเขาจับคอมมิวนิสต์ที่เขาจับจริงแล้วเขาทำโทษจริงเขาขังจริงด้วยเพื่อนป้ายุคนั้นน่ะมันตายไปตั้งหลายคนหายไปตั้งหลายคนน่ะ เพราะฉะนั้นมันพูดออกมาไม่ได้มันก็แต่ในใจมันก็คิดดูถูกศาสนาอยู่น่ะมันก็เสียใจถึงความบาปของตัวความผิดของตัวเนี่ยว่าศาสนาเป็นเรื่องลึกซึ้งแล้วเราเนี่ยไปดูถูกดูหมิ่นได้ขนาดนั้นก็นึกในใจวันนั้นเลยว่าถ้ามีอะไรที่จะทำให้เราไถ่บาปได้อะไถ่บาปได้จะต้องทำงานอันนั้นให้ได้เลยแต่ก็ไม่รู้ว่างานอะไร จนกระทั่งมาตอนหลังเนี่ยมาเจอ ถ้าคุณอ่านในหนังสืออะไรเนี่ยที่โรเนียไปแล้วก็จะรู้ว่าทำไมป้าถึงได้ร่วมมือเขาสร้างวัดแทบเป็นแทบตายเนี่ยก็เพราะบาปกรรมอันนั้นน่ะที่มันมีติดตัวอยู่นี่เล่าถึงพื้นความวิปริตความเพี้ยนของตัวเองมาให้คุณฟังว่ามันเป็นอย่างนี้ตอนนี้พอมาถึงเรื่องนี้แล้วนะป้าก็จะเล่าต่อว่า มันขนาดว่าสนใจศาสนาแล้วเนี่ยแล้วเชื่อว่าศาสนาเนี่ยมีคุณประโยชน์จริงแล้วก็ตามแต่ก็ยังไม่เชื่อสนิทในการปฏิบัติธรรมเพราะงั้นเวลาที่ไปฟัง เวลาที่ไปฝึกกรรมฐานกับคุณยายจันทร์แล้วก็หลวงพ่อธรรมชโยซึ่งตอนนั้นท่านยังไม่ได้บวชเนี่ยนะ ก็ยังไม่แน่ใจว่านี่เป็นธรรมะนี่ของจริงหรือเปล่าตอนนี้เรามีลูกศิษย์อยู่ในกำมือเป็นกี่ร้อยร้อยคนเป็นพันพันคนเลยปีปีนึงก็ประมาณเกือบ 3,000 คนเนี่ยก็เอามาฝึกสิ หลวงพ่อสอนอะไรมาเราจำหมดเลยจำหมดเลยแล้วก็เอาไปพิสูจน์กับลูกศิษย์เราลูกศิษย์เรานี่มันไม่มีสิทธิ์จะรู้อะไรมาเลยอ่ะอย่างหลวงพ่อพาไปดูนรกเอ่ยไปดูสวรรค์เอ่ย ไปเที่ยวป่าหิมพานต์เอ่ยไปกราบพระนิพพานเอ่ยอะไรเงี้ยป้าเอามาเทศหมดเลยเอามาทดลองฝึกกับลูกศิษย์หมดเลยแล้วเราตอนที่หลวงพ่อท่านฝึก พวกได้ธรรมกายนะเราก็นึกว่าหลวงพ่ออาจจะใช้อำนาจจิตก็ได้มั้งสร้างภาพขึ้นในใจท่านแล้วพวกนี้ก็เห็นตามที่ท่านสร้างแล้วก็นึกอย่างนั้นนะเนี่ยนึกขนาดนั้นนะไอ้ความวิปริตของตัวเองเนี่ยนี่พอไปฝึกกับลูกศิษย์เนี่ย ไปฝึกกับลูกศิษย์นี่เราไม่มีอำนาจจิตอะไรเลยที่จะไปบังคับเด็กอ่ะเห็นก็ยังไม่เห็นอ่ะตอนนั้นนะยังไม่เห็นมาเห็นตอนหลัง ก็ยังไม่เห็นตอนที่ศรัทธาแน่นแฟ้นนะถึงเห็นไอ้ตอนแรกยังไม่เห็นเนี่ย แต่ลูกศิษย์ทำไมมันเห็นได้ล่ะมันเห็นตรงกันด้วย มันเห็นตรงกับ ที่หลวงพ่อท่านสอนด้วยเพียงแต่ว่าเขาใช้ภาษาของเขาตามภาษาเด็กเช่นพอเห็นดวงแก้วเขาก็จะบอกลูกแก้วกลมๆพอเขาเห็นกายละเอียดเขาก็จะบอกเห็นตัวหนูเองอะแต่มันใสๆว่างั้นนะพอเห็นกายทิพย์เขาจะบอกเห็นยี่เกนะครูว่างั้นนะเห็นยี่เกน่ะแต่หน้าเหมือนหนูเขาจะบอกพอถึงเห็นกายธรรมเขาจะบอกครูคนนี้ไม่ใช่ผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชายเราเป็นกระเทยเขาจะว่างั้นนะกายพรหมกายพรหมกายพรหมนี่ไม่มีเพศมันมองไม่ออกว่าเป็นเพศหญิงหรือเพศชายเพราะงั้นเด็กเขาก็บอกว่าเป็นกระเทยเขาว่างั้นนะแล้วก็เวลาเขาจะเห็นเวลา เอาตรึกเข้าไปกายในกายเนี่ยเขาก็จะบอกลูกแก้วแตกออกไปแล้วตรงกลางที่แตกเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นเขาก็จะเล่าให้ฟังเขาจะเล่าให้ฟังป้าก็ฟังเอ๊ะเหมือนกับที่หลวงพ่อสอนทุกอย่างในความเชื่อมันก็ค่อยแน่นแฟ้นขึ้นนะตอนนี้ก็มีอะไรอีกล่ะมีหลวงพ่ออยากจะรู้หลวงพ่อสอนเรื่องดูอนาคตเรื่องดูอดีตป้าเอามั่งเอามั่งเอาไปสอนมั่งนะนี่จะไปฟ้องหลวงพ่อนะใครที่ไปรู้สึกหลวงพ่ออย่าไปฟ้องนะมาป้าหวินเพี้ยนมันตั้งแต่ตอนนู้นแต่นั่นเป็นการพิสูจน์ของเราเองอะอย่างเป็นต้นว่าโรงเรียนเราเนี่ยจะไปฝึก จะไปอะไรอะ แข่งฟุตบอลกับโรงเรียนอื่นอะไรเงี้ยนะบางทีป้าก็ให้ดูว่าพรุ่งนี้จะแพ้หรือชนะ แพ้หรือชนะมันก็เห็นน่ะเห็นจนกระทั่งว่าใครบ้างจะบาดเจ็บอ่ะ พอใครบ้างจะบาดเจ็บเนี่ยเราก็มาเตรียมล่วงหน้าเลยนะว่าเธอจะต้องบาดเจ็บตรงแขนนะแล้วตรงนั้นนะข้างโกตรงนั้นนะอย่างงู้นอย่างนี้นะเธออย่าไปตรงนั้นนะอะไรนะมันห้ามไม่ได้หรอกถึงเวลามันก็เกิดเหตุตามนั้นเลยมันเป็นอย่างกับเป็นผังสำเร็จมาเลยนะมันเป็นเขาเรียกว่าอนาคตังขยานคือญาณที่จะเห็นอะไรในอนาคตล่วงหน้ามันก็ทำได้ไอ้เรื่องในอดีตนี่ก็ทำได้ อย่างตอนนั้นป้าเป็นหืดนี่หอบมาตั้งแต่ปี 2496 ตั้งแต่เรียนอักษรศาสตร์ 2496 เรื่อยมานะจนปี 2513 หอบเรื่อยมาเลยแม่เราก็ให้ธรรมกายเข้าไปดูสิเด็กๆที่เห็นธรรมกายเยอะแยะนี่แม่เราเที่ยวกันทุกวันเลยเวลาฝึกตอนเย็นเนี่ยนะ ก็เห็นว่า ในชาติหนึ่งป้าเป็นชาวนาเนี่ยแล้วเสร็จแล้วพอหน้าพ้นจากดำนาก็ไปเอาปลาในหนองน้ำแล้วก็จะเอาไปตลาดตอนนี้สมัยนั้นมันไม่มีน้ำแข็งเขาก็ถ้าเราทำปลาตายซะก่อนเนี่ยมันก็จะไปเน่ากลางทางใช่ไหมจะถึงมือคนกินเนี่ยมันก็จะไม่มีราคาแล้วก็เอามันไปทั้งเป็นๆจะเอาน้ำขังไปด้วยมันก็หนักก็ร้อยเหงือกลงไปทั้งเป็นๆน่ะปลาช่อนปลาหมอปลาอะไรก็ร้อยเหงือกมาเป็นพวงๆอ่ะคุณนึกถึงภาพปลาที่เอาตอกร้อยเหงือกสิแล้วเราก็หาบไปน่ะมันก็บะแงบปะแงบปะแงบไปตลอดทางนั้นน่ะเราก็หอบปะแงบงั้นแต่ใครเห็นคนเป็นหืดคุณจะรู้ว่ามันนอนก็ไม่ได้นะมันก็นั่งหอบกันแหกแหกแหกงั้นทั้งคืนนะป้าก็เป็นอย่างนั้นน่ะ แล้วต่อมาป้าก็มาถือศีลแปดแล้วก็ปล่อยสัตว์ปล่อยปลาปล่อยวัวปล่อยอะไรต่ออะไรนะทำกุศลหนักๆหนักๆเข้าไอ้กรรมเนี่ยถึงแม้มันยังไม่หมด มันก็ตามไม่ทันน่ะเหมือนกับว่าที่ป้าเปรียบเทียบให้คุณกี้นี่ถามป้าฟังนะป้าอธิบายให้ฟังเหมือนกับเราเอาเกลือใส่ไว้ในแก้วเนี่ยถ้าน้ำแก้วนั้นเกลือช้อนให้มันก็เค็มแต่ถ้าหากว่าเกลือเราไม่เติมเลยอ่ะแต่เราเติมน้ำให้กลายเป็น cooler หนึ่งเป็นแท่งหนึ่งเป็นร้อยแท่งเนี่ยถึงความเค็มถึงเกลือนั้นยังอยู่ก็จริงแต่มันจืดสนิทเหมือนก็ไม่มีกรรมก็เหมือนกันในอดีตที่เราทำมาแล้วเท่าไหร่เนี่ยคุณแก้ไม่ได้คุณจะใช้หนี้ก็ไม่หมดเพราะเราเกิดมานี่ไม่ใช่ชาติสองชาติเป็นล้านล้านชาติเลยเป็นล้านล้านชาติเนี่ยคุณจะไปคิดใช้หนี้เลยไม่มีทางหมดหรอกนี่ป้าไปสอนเขาที่กรมศุลกากรแล้วก็ที่กรมชลประทาน พอเขารู้ธรรมะขึ้นมาหน่อยคือชั่วชีวิตเขาไม่เคยสนใจธรรมะเลยสองคนนั่นน่ะ พอรู้ขึ้นมาหน่อยเขาก็นึกว่าเขานี่แหมทำความดีเยอะแล้วได้มาให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาเขาก็นึกเจ้ากรรมนายเวรมีเรื่องไหนมาเอาได้เขาจะใช้หนี้ให้โอ้โหปรากฏว่ามันวิบัติไม่มีแล้วโอ้โห ตัวก็เจ็บหนักรถก็ชนอะไรสารพัดสารเพเขาก็มาต่อว่าป้าว่ายิ่งสนใจธรรมะเท่าไหร่เขายิ่งแย่ลงแย่ลงใช่ไหม ปากว่าจะซักจะถามได้ว่าคุณทำอะไรมั่งเวลาทำบุญอธิษฐานอะไรเปล่ากว่าจะรู้ว่าเขาเนี่ย ไปอธิษฐานท้าเจ้ากรรมนายเวรนะ บอกคุณนี่ทำโอ้โห ป้านพูดที่ไหนจะต้องเอาเรื่องนี้บอกไว้ก่อนอย่าได้บังอาจไปท้าจะอย่าได้บังอาจว่าเจ้ากรรมนายเวรอยู่ที่ไหนมาเอาฉันจะแบ่งส่วนกุศลให้อย่าได้บังอาจท้ามันเท่าไหร่ก็ไม่ไหวไม่พอว่าเราทำไว้เยอะแยะแต่ละภพแต่ละชาติที่เราเกิดเนี่ยกรรมที่เราสะสมไว้นั่นน่ะมันได้ในภพนั้นมันได้ใช้ไม่หมดหรอกมันยังค้างอยู่ทั้งกำไรทั้งขาดทุนน่ะบานเลยฝ่ายดีก็มีฝ่ายชั่วก็มีเพราะงั้นถ้าเป็นกรรมดีเรานึกถึงบุญที่ข้าพเจ้าทำไว้ตั้งแต่กี่ภพกี่ชาติกี่แสนกี่กัปก็ตามนะมาช่วยข้าพเจ้าเถอะอย่างนี้เอา เรียกมาฝ่ายดีเรียกมาเหมือนกับเรามีบ่าวสองคนน่ะคนหนึ่งฝ่ายบุญคนหนึ่งฝ่ายบาปเรื่องอะไรไปเรียกไอ้ฝ่ายบาปมาเท่าไหร่มันก็ทวงหนี้เราตายเลยอย่าไปเรียกมาต้องไม่นึกถึงไม่สนใจไปเลยแต่รีบทำไอ้ทางดีให้มากๆหนีไปเลยเหมือนกับเขาเดินตามเราเนี่ยเราก็หนีเขาด้วยการขี่รถแล้วขี่จรวดไปเลยอย่างเงี้ยแหละหนีให้พ้นไปเลยอย่าไปคิดว่าแหมฉันจะใช้หนี้มันไม่มีทางหมดหรอกนะอันนี้ก็มาเล่าให้ฟังเกร็ดความรู้ พูดไปแล้วมันนอกเรื่องไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้ <laughs> อันนี้ก็ป้าก็พูดถึงว่ามาฝึกกรรมฐานเนี่ยป้าก็เอาไปทดลองกับเด็กอย่างเงี้ยจนแน่ใจจนศรัทธาเต็มที่ว่าผลการปฏิบัติธรรมเนี่ยมีจริงเราสามารถจะไปด้วยอำนาจสมาธิในภพภูมิอื่นได้จริงๆเนี่ยกฎของกรรมเนี่ยมีจริงนรกสวรรค์มี ภูมิทั้ง31นี่มียังไงพระนิพพานเป็นยังไงเนี่ยเรื่องพระนิพพานเป็นยังไงนะไม่ให้เป็นเรื่องอัศจรรย์จริงๆนะตอนนั้นป้ายังไม่ได้เห็นพระนิพพานยังไม่ได้เห็นหรอก การเห็นธรรมะของป้าในครั้งแรกน่ะ เป็นการเห็นที่หลวงพ่อธรรมชโยท่าน ใช้พลังจิตของท่านน่ะ ช่วยในการเห็นหมายถึงว่าท่าน จะตอบแทนคุณป้าตรงที่ว่าได้ช่วยในงานบวชท่านเนี่ย เต็มที่เลยเพราะตอนนั้นงานบวชท่านนี่ขลุกขลักมากที่สุดเลยโยมพ่อก็ไม่ยอมให้บวชแล้วก็เจ้าภาพก็ไม่มี ท่านบวชนี่เรียกว่าในบรรดาพระทั้งปวงของวัดนั้นนะหลวงพ่อบวชด้วยความอนาถาที่สุดเลยนะคือไม่มีเจ้าภาพไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยแต่แล้วท่านก็อยากจะบวชอย่างชนิดเป็นพระจริงๆอ่ะท่านบอกคุณยายบอกว่า ผมอยากจะเป็นพระ บวชผมบวชเนี่ยเป็นพระจริงนะคุณยายไม่ใช่พระปลอมเพราะฉะนั้นของที่ใช้บวชผมเนี่ยควรจะเป็นของจริงไม่ใช่ของปลอมคืออย่างกับพวกเครื่องผ้าคลุมไตรดอกไม้อะไรต่ออะไรเงี้ยไม่ควรจะใช้พลาสติกมันเป็นของปลอมใช่ไหมมันจะต้องเป็นของจริงมันต้องเป็นดอกไม้สดดอกอะไรต่ออะไรที่ทำอย่างด้วยของจริงเนี่ยแล้วตอนนี้การใช้ ของพวกนี้มันต้องใช้กำลังคนน่ะอย่างดอกไม้สดเราจะทำเรื่องเครื่องบวชเนี่ยต้องใช้คนเนี่ยไม่ต่ำกว่า20กว่าคนมันถึงจะทันกับการที่ดอกไม้จะไม่เหี่ยวไม่แห้งดอกมะลิเอยจำปีจำปาอะไรก็ตามเนี่ยนะเราจะเอามามัดเป็นอะไรรูปอะไรก็ตามเนี่ยมันจะต้องเร่งกับเวลานะไม่ใช่มันของดอกไม้แห้งทำเมื่อไหร่เสร็จก็ได้ไอ้นี่มันจะต้องเร่งเวลาไม่ให้เกิน6ชั่วโมง8ชั่วโมงถึงเวลาบวชเนี่ยเพราะว่ามันต้องใช้กำลังคนนี่ป้ามีกำลังอยู่ในมือมีลูกน้องเยอะเป็นร้อยคนอย่างเงี้ยเราขอแรงเขาได้เนี่ยหลวงพ่อท่านก็นึกถึงบุญคุณอันนี้ท่านก็จึงได้พอท่านบวชเสร็จแล้วเนี่ยท่านไม่มีเรื่องอื่นนี่เรื่องจะสร้างวัดสร้างวาอะไรก็เรายังไม่ได้คิดกันเพราะงั้นท่านก็เคี่ยวธรรมะป้าสิเคี่ยวมันไม่เห็นหนักเข้ามันจะไปเห็นยังไงเนี่ยไอ้ใจมันยังนึกสงสัยสงสัยอยู่เรื่อยนะ เพราะงั้นพอเห็นดวงแก้วแล้วเนี่ยพอคือใจมันตกหลุมพลักสว่างแล้วเนี่ยนะท่านก็รู้ว่ามันพอใช้ได้แล้วใจขนาดนี้มันมีพลังพอใช้ได้แล้วท่านก็จึงได้ ต่อธรรมะให้ด้วยพลังจิตของท่านอันนี้ต้องพูดถึงเรื่องปฏิบัติธรรมเนี่ยนะป้าจะย้อนมาสักนิดหนึ่งเดี๋ยวอุปกรณ์เอามายังไม่ได้ทดลองให้ดู ใจเนี่ย มันเป็นของพิเศษมันมีอำนาจเป็นพิเศษ ตัวเราเนี่ย เราเรียนกันมานะ เรียนเป็นดีกรีปริญญาเอกปริญญาอะไรก็ตามเนี่ยนะเราเรียนนอกตัวทั้งนั้นเลยแต่เรื่องในตัวบางทีเรายังไม่เรียนในตัวเราเนี่ยมีของใช้อยู่6 ชนิดนะรู้เปล่ามีอะไรบ้าง มีตามีหูมีจมูกมีลิ้นมีกายมีใจมี6 อย่างเนี่ย แล้วได้เคยดูไหมว่าวิธีทำงานของมันทำยังไงแล้วเราควรจะใช้งานมันแบบไหน บางทีเราลืมไปเลยไอ้ความที่มันมีง่ายไปเนี่ยเลยลืมไปเลยเพราะมันมีใช้มาตั้งแต่เกิดเราก็เลยไม่ได้สนใจจะเอามาฝึกฝนแต่คุณลองคิดดูตาเนี่ยนะถ้าคุณจะให้มันเห็นอะไรดีเนี่ยอย่างคุณเห็นช่างเพชรช่างพลอยไหม คนที่เขารับของที่โรงจำนำอย่างเงี้ยเขาต้องมีประสาทตาในพิเศษไหม เขาต้องมีเป็นพิเศษเราถึงจะดูว่าของไหนจริงหรือปลอมเพชรไหนเก๊หรือเทียมพลอยไหนเป็นพลอยชนิดไหนชื่ออะไร เขาได้จากอะไรเขาได้ตาทิพย์มาเหรอเปล่าเขาได้จากอะไร ได้จากการฝึกฝนไงดูบ่อยๆมันก็จำได้ถูกไหม ถ้าเราดูของพวกนี้ดูบ่อยๆมันก็ชินจนรู้ว่าเนื้อทองมันเป็นเนื้อจริงมันเป็นอย่างนี้เนื้อเก๊มันเป็นอย่างนี้ดูเพชรดูพลอยก็เหมือนกันดูมันบ่อยๆการที่ใช้บ่อยๆเนี่ยมันก็จะจำได้มือก็เหมือนกันที่เราเขียนหนังสือเป็นเนี่ยเราก็ต้องหัดมันบ่อยๆตั้งแต่ปั้นกอไก่มาถ้าเรายังเขียนไม่เป็นคุณจะเห็นว่ามือเนี่ยบังคับมันลำบากนะกอไก่บอกให้ตรงนี้หักหัวมันไม่หักแล้วมันยื่นไปตรงอื่นแล้วบางทีเอาหัวแค่นี้มากับหัวโตกว่าเดิมแล้วคุณลองดูเด็กฝึกเขียนดูก็ได้เพราะงั้นมือก็เหมือนกันการใช้งานนะเราก็ต้องใช้บ่อยๆจึงจะได้อย่างใจลายมือที่สวยก็ได้จากการที่เราฝึกหัดการเขียนนั้นบ่อยๆ หูก็เหมือนกันเราจะฟังนี่เนี่ยว่าเพลงเบิร์ดหรือเพลงแจ้หรือเพลงพลอยหรือเพลงอะไรอะไรนะ เราก็ต้องใช้หูฟังใช่ไหมว่านี่มันดนตรีอะไรบางคนปิ้งเดียวแล้วรู้ว่าเพลงใครเงี้ยใช่ไหมสองปิ้งก็รู้แล้วว่าเพลงอะไรอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาใช้หูอยู่บ่อยๆฝึกจนชำนาญมันประสาทต่างๆเนี่ยเมื่อฝึกจนได้ที่แล้วเนี่ยมันสามารถจะมีอานุภาพพิเศษออกไป ตาหูจมูกลิ้นกาย5 อย่างเนี่ยคุณฝึก ดูคุณเข้าใจเพราะมันของเห็นอยู่ข้างนอกแต่ใจเนี่ยนะถ้าฝึกมันได้ที่แล้วพลังมันเหลือเกินอ่ะอำนาจมันยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนี้เลยมันสามารถสร้างภพสร้างภูมิให้เราอยู่ได้เนี่ยอำนาจใจทั้งนั้นนะใจเนี่ยมันสร้าง กรรมขึ้นมาแล้วกรรมเนี่ยมันสามารถสร้างภพภูมิต่างๆให้เราเพราะงั้นใจเนี่ยมีพลานุภาพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในบรรดาอวัยวะทั้งปวงในตัวเราเนี่ยใจเนี่ย6 อย่างตาหูจมูกลิ้นกายใจในใจมีอำนาจที่สุดแล้วใจนี่สามารถจะบังคับบัญชาอีก5 อย่างนั้นได้ด้วยตอนนี้ใจนี่เราจะ รู้จักเขาได้เดี๋ยวมันต้องมีวิธีรู้จักอ่ะวิธีรู้จักก็คือต้องเห็นเขาให้ได้ต้องอย่างมือเนี่ยเราสามารถจะมองจับมองขึ้นมาเราเห็นได้ของในโลกนี้เราสามารถจะใช้ตาได้เห็นได้หูเราก็สามารถจะใช้ฟังเสียงได้แต่ใจเนี่ยเราจะทำยังไงถึงจะเห็นเขาได้มันต้องมีวิธีฝึก วิธีฝึกเข้าไปข้างในตอนนี้เมื่อวิธีฝึก พอดีก่อนที่ป้าจะพบ การฝึก จิตแบบแนวทางวิชาธรรมกายเนี่ยนะป้าฝึกมาซะหลายสาย ก็ ที่เล่าให้ฟังแล้วอะเมื่อป้าฟังเทศหลวงพ่อพุทธทาสแล้วเพราะงั้นต่อมาป้าก็ฝึกสายท่าน ฝ่ายท่านหลวงพ่อพุทธทาสฝึกอานาปานสติฝึกกำหนดลมหายใจฝึกกำหนดลมหายใจนะป้าฝึกต้อง5 ปี5 ปีจนกระทั่งวันหนึ่งตามท่านอธิบดีไป ตอนนั้นอาจารย์เกรียงมาอธิบดีป้าตามไปตรวจราชการที่จังหวัดภาค เหนือไปถึงจังหวัดตาก การไปกับเจ้านายเนี่ยมันก็ดีอย่างหนึ่ง เขาต้อนรับขับสู้ดีแล้วตอนนี้ก็มันไม่มีภาระกังวลอะไรเลยใช่ไหมเพราะงั้นเราสบายมากอธิบดีท่านต้องมีกังวลตอนกลางคืนท่านต้องร่างคำปราศัยว่าพรุ่งนี้จะไปพูดที่นู่นอย่างนี้พูดที่นี่อย่างนั้นท่านก็ต้องกังวลท่านไปส่วนเราเป็นผู้ติดตามเราสบายมากเพราะงั้นเราก็ว่างงานเราก็ทำกรรมฐานให้เต็มที่เลยทั้งกลางคืนทั้งกลางวันนั่งรถไปเราก็ทำกรรมฐานไปกลางคืนเราก็นั่งกรรมฐานไปเช้ามืดเราก็ตื่นแต่มืดมาทำเนี่ย ปรากฏว่าคืนหนึ่งที่โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์จังหวัดตากเนี่ยตอนจะเข้าไปในโรงเรียนนั้นนะมันเป็นเวลา 4 ทุ่มป้ามองไม่เห็นแล้วใครๆก็มองไม่เห็นเพราะมันมืดสนิทมันจะไม่เห็นทิวทัศน์เลยไปถึงแล้วก็ไปที่บ้านพักเลยแต่ว่าตี 4ของคืนนั้นนะป้าลุกขึ้นนั่งทำกรรมฐานเนี่ยนะมันเห็นน่ะมันเห็นภาพพอจิตมันพอเรากำหนดลมหายใจไปได้ที่นะมันก็มีความรู้สึกเหมือนลมหายใจมันขาดไปพอลมหายใจขาดไปไอ้เครื่องปั่นไฟที่มันดังลั่นกึกก้องในโรงเรียนนะมันไม่มีไฟฟ้าไม่มีเขาใช้เครื่องปั่นไฟเครื่องปั่นไฟมันก็เสียงมันก็เงียบไปคือจิตมันรวมอ่ะมันรวมแล้วไอ้ประสาทอื่นมันไม่ทำงานอ่ะเพราะฉะนั้นหูมันก็เหมือนกับหูดับมันก็มาลมหายใจมันก็เหมือนไม่มีพอเงียบนิ่งสนิทนะป้าก็เห็นว่า ภาพที่เห็นน่ะมันเป็นเหมือนภาพโทรทัศน์ที่มันเลื่อนขึ้นอ่ะเหมือนกับเราปรับเคลื่อนไม่ดีแล้วมันเลื่อนขึ้นวุบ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 นะขึ้นมาสักครู่มันก็หยุดนิ่งสนิทพอนิ่งสนิทป้าก็เห็นท้องฟ้าเห็นยอดไม้เห็นดาว เห็นบรรยากาศตอนนั้นเป็นการเห็นภาพทะลุฝานั่นเองอ่ะป้าก็กำหนดจดจำนะไอ้ต้นไม้ต้นนี้ต้นเล็กต้นนี้ต้นนี้ใหญ่ดาวตรงนั้นใหญ่ดวงนี้เล็กนะเสร็จแล้วกำหนดเสร็จเรียบร้อยแล้วพอออกจากกรรมฐานป้าก็วิ่งลงจากบ้านพักไปดูที่ เชิงบันไดบ้านก็เห็นภาพบน ท้องฟ้าเหมือนกับภาพในที่เราเห็นในกรรมฐานกี้นี้แหละเหมือนกันเลยตอนนี้ก็พอมาวันหลังเนี่ยป้าก็รู้ว่าเอานี่นะที่เขาเรียกว่าที่ประจักขุแล้วมั้งพอวันหลังป้าก็จะทำใจอย่างนั้นอีกให้มันเห็นได้ที่นู่นที่นี่อีกเนี่ยมันไม่เกิด มันไม่เกิดมันเห็นโดยการบังเอิญไม่ถูกใจตอนนี้ไม่ถูกใจฝึกแบบนี้ไม่ถูกใจบังคับไม่ได้ไม่ถูกใจ บังคับได้มันต้องนึกอยากเห็นอะไรเมื่อไหร่ต้องเห็นสิพอไม่ถูกใจตอนนี้ไปฝึกสายจันมั่นสายจันมั่นนี่ก็ฝึกนานนะฝึกก็6 ปีเหมือนกันเข้าป่าเข้ารกไปดงกะเหรี่ยงนู่นไงไปถ้าจะเป็นมาลาเรียตายเลยไปฝึก สายนี้เขาหนักกว่าแค่นี้คือว่าพอได้ดวงพุทโธแล้วเนี่ยเขาทิ้งแต่ว่าเอาจิตระดับนั้นแหละมากำหนด ความเป็นไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตาในอวัยวะร่างกายในกายหยาบ ก็ดีเหมือนกันแฮะพอกำหนดไปกำหนดมาแล้วก็ไม่เห็นความสำคัญของกายหยาบเลยก็ไม่เห็นความเป็นตัวเป็นตนของกายหยาบเลยมันน่าเบื่อหน่ายมันเหมือนก็ไม่เอาอะไรเลยจิตมันเหมือนไม่มีกิเลสเลย แต่มันก็พิสูจน์โลกหน้าโลกอะไรไม่ได้ไอ้เราก็อยากจะพิสูจน์เนี่ยพอเราอยากจะพิสูจน์เราก็อยากเห็นด้วยตัวเองเราไม่อยากจะว่าคนอื่นเห็นงั้นน่ะเพราะพอต่อมาพอมาฝึกสายวิชาธรรมกายนี่ มันสามารถพิสูจน์โลกอื่นได้นรกเอยสวรรค์เอยโลกันเอยนิพพานเอย พรหมภูมิเอยอะไรเอยเนี่ยอยากจะรู้มีจริงไหมเราเรียนเราเป็นนักอักษรศาสตร์เนี่ยเราเรียนวรรณคดีมาเยอะเพราะในวรรณคดีเนี่ยมันกล่าวถึงภูมิต่างๆไว้มากมายก่ายกองเนี่ย แค่ได้ไปเที่ยวหิมพานต์ก็ชื่นอกชื่นใจแล้วได้ไปเห็นอะไรต่างๆนานาพวกกินนอนกินนารีต่างๆนะที่เราไม่เคยเห็นไอ้ภูเขา คิชกูฏไอ้ภูเขาเกลาสกูฏอะไรที่มันเป็นเงินทั้งภูเขาเป็นทองทั้งภูเขาอะไรนะ ไปเห็นขนุนลูกโตเท่ารถยนต์อะไรเงี้ยมันก็สนุกดีใช่ไหมคือมันอย่างน้อยมันก็ได้รู้ว่าภพภูมิต่างๆเหล่านั้นมีจริงน่ะก็เลยมา ฝึกอันนี้พอมาฝึกอันนี้พอฝึกอันนี้ก็เปลี่ยนกายไงเวลาเปลี่ยนกายกายในกายเข้าไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยเนี่ยมันก็จะทิ้งกายหยาบไปเรื่อยเวลาเราจะพิจารณาธรรมะด้านขึ้นด้านวิปัสสนาเนี่ยมันกินใจมันกินใจตรงที่ว่า สติปัฏฐานเนี่ยสติปัฏฐานสูตรเนี่ยเขาจะสอนว่าเรื่องกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมเราเรียนธรรมะที่สายอื่นมาเนี่ยก็จะพิจารณาแค่กายมนุษย์หยาบเนี่ยกายในกายก็พิจารณาดูแค่กายเนื้อเนี่ยผมขนเล็บฟันหนังไอ้กายที่เรานั่งโดเดเนี่ย จิตในจิตก็พิจารณาแค่จิตตัวเองเนี่ยจิตในกายหยาบเนี่ยมันคิดนู่นคิดนี่เวทนากับพิจารณาความสุขความทุกข์ในตัวเองในตัวหยาบนี่ทั้งนั้นเลยจะ มันไม่กินใจมันไม่จับใจตรงที่ว่าเขาบอกว่ากายในกายมันจะต้องมีอะไรกายข้างในสิจิตในจิตก็ต้องมีจิตข้างในจิตเข้าไปสิทีนี้พอมาถึงสายวิชาธรรมกายไอ้กายในกายเนี่ยอ๋อ ถ้าเราจะพิจารณากายเนื้อเนี่ยเราต้องเอาจิตเราไปอยู่ในกายในเข้าไปอีกคือกายมนุษย์ละเอียดเอากายมนุษย์ละเอียดจะมาพิจารณาไอ้กายหยาบนี่แล้วเวลาจะพิจารณากายมนุษย์ละเอียดแล้วก็เอาจิตถอยเข้าไปอีกถอยเข้าไปในกายทิพย์ตุ่นพิจารณาให้มันซ้อนเข้าไปซ้อนเข้าไปมันจึงจะแจ่มแจ้งโอ้ตอนนี้มันจับใจมันเลยไปฝึกอันนู้นแล้วมันไม่มีที่สิ้นสุดอ่ะมันคล้ายๆกับว่ายังไม่จนแต้มพอยังไม่จนแต้มมันก็เลยยังพอใจในการปฏิบัตินั้นอยู่ยังถอดกายเข้าไปได้เนี่ยกิเลสยังไม่หมดทีเดียวเวลาจิตเราเข้าไปอยู่ในกายธรรมแล้วจริงมันล่อนกิเลสมันล่อนไปแล้วแต่เวลามันกลับมาอยู่ในกายเนื้อเนี่ยมันยังกลับไปกลับมาอยู่ แต่นี้ก็ป้าก็นึกว่าพอหลวงพ่อฝึกให้แล้วจะมาฝึกจนเห็นธรรมะแล้วเนี่ยจนเห็นอะไรแต่อะไรพิสูจน์โลกนู้นโลกนี้ได้แล้วเนี่ยนะนรกสวรรค์นี่เรื่องเล็กเรื่องจ้อยเลยเรื่องไปเที่ยวนรกเที่ยวสวรรค์อะไรอย่างที่พันเอกสนอไปเนี่ยนะพันเอกสนอก็ไปตั้งหลายหลายชั่วโมงไปเป็นวันต้องตายแล้วถึงได้ไปได้อะไรเงี้ยไม่เอาอะไม่เสี่ยงเดี๋ยวตายแล้วไม่ได้กลับแต่เราไปในอำนาจสมาธิจิตเนี่ยแวบเดียวก็ไปถึงพอหลับตาลงก็จะไปขุมไหนแล้วก็ไปแวบเดียวแล้วก็ไปเห็นการทรมานทรกรรมนั้นนะเพียงแต่ว่าญาณเราจะละเอียดแค่ไหนเท่านั้นถ้าญาณเราไม่ละเอียดเนี่ยเราก็จะเห็นไม่ค่อยชัดเจนถ้าญาณเราละเอียดเราก็จะเห็นชัดถี่ถ้วนเลยอย่างป้าเนี่ยป้ายอมรับว่าป้ามันเป็นแค่ประเภท2คือแค่ว่าถ้าเป็นเกรดก็แค่เกรด B มันไม่ A ถ้า A เนี่ยเวลาลงนรกพับเนี่ยจะเหมือนนั่งคุยกับสัตว์นรกเลยจับมือถือแขนกันเลยแล้วถามเลยว่าเธอมาจากหมู่ตอนเดิมเธออยู่บ้านอยู่ที่ไหนทำบาปอะไรมาอยู่ที่นี่อย่างนู้นอย่างนี้ถามเขาเหมือนกับว่าเราเจอกันอย่างเงี้ยเหมือนกับเราเห็นหน้ากันอยู่เงี้ยแต่สำหรับญาณเกรดบีอย่างต้าเนี่ยมันจะเหมือนไปนั่งมองคุณเงี้ยมันมองว่าเขาถูกทำโทษยังไงยังไงแต่เราเข้าไปพูดกับเขาไม่ได้หูทิพย์เราก็ใช้ไม่ได้เรามีแต่ตาทิพย์ส่วนพวกเกรด A เขาเนี่ยเขาก็โต้ตอบกันได้สบายมากเลย ส่วนเราเนี่ยจะแค่มองดูแต่พอเรานึกจะเข้าไปใกล้ก็ภาพมันจะเบลอเพราะว่าอำนาจญาณของเราคือสมาธิของเรานะมันมีเป็นระดับระดับเหมือนกับเรียนหนังสือเหมือนกันมันจบปริญญาเหมือนกันแต่มันมีปริญญาแบบเกียรตินิยมแบบเกียรติไม่นิยมแบบจวนได้ จวนตกอะไรอย่างเงี้ยมีกับคนที่ได้ 100% อะไรเงี้ยมันก็เหมือนกันอย่างเงี้ยอำนาจสมาธิจิตแต่ว่าพอต่อมาป้าก็จะตั้งใจฝึกใช่ไหมจะฝึกให้เป็นเกรด A ให้ได้คือว่าเราจะอยากเห็นเหมือนที่เขาเห็นกันชัดๆจังๆจะๆนะเวลาทำไมเขาถึงได้ไปไหนมาไหนเห็นชนิดที่ว่าอย่างไปสวรรค์นี่ก็เข้าไปในวิมานได้เนี่ยเราก็เห็นแหละว่าวิมานเขามีอะไรบ้างเนี่ยแต่พอเราจะไปกินของในครัวเขาเนี่ยมันกินไม่ได้เหมือนพวกเกรด A พวกเกรด A เข้าไปถึงเนี่ยนะ อาหารทิพย์ที่วางอยู่มันมีจานเดียวเนี่ยมันก็เป็นข้าวใสๆเนี่ยเขาก็ไปนึกเปลี่ยนเอาเลยไปนึกเปลี่ยนจากไอ้ข้าวใสๆนั่นเป็นอาหารที่เขาชอบใจไอ้คนไหนชอบกินมันต้มน้ำตาลมันก็ไปเปลี่ยนให้เป็นมันต้มน้ำตาลนะไอ้คนไหนชอบกินข้าวหน้าเป็ดหน้าไก่แล้วก็ไปเปลี่ยนมันก็เป็นอย่างนั้นแหละแล้วเขาก็กินในสมาธินะมันก็อิ่มมาถึงกายหยาบนะไอ้เราเพียงแต่เห็นแต่พอนึกจะไปกินเหมือนเขาภาพมันก็จะเบลอเนี่ยเพราะอำนาจสมาธิพลังเราไม่พอพลังเราไม่พอนี่ป้าก็จะเคี่ยวตัวเองให้พลังมันได้อย่างนั้นแต่ว่ามันลืมประมาณตัวน่ะคล้ายๆกับว่า ธาตุธรรมของแต่ละคนเนี่ยที่สร้างสรรค์มาเนี่ยมันไม่เหมือนกันไอ้ธาตุป้าไม่ใช่ธาตุอย่างนั้นไอ้ธาตุเกรดเอเนี่ยเขาเรียกพวกธาตุธรรมวิชาหมายความว่าพวกนั้นมันจะไปรบ กับฝ่ายมารโดยตรงอันนี้พูดไปพูดมามันก็จะต้องเข้าเนื้อเรื่องธรรมะฝ่ายปฏิบัตินั่นนะซึ่งนี่มันก็เป็นเวลาตั้งเท่าไหร่มาแล้วเนี่ย นี่พูดแล้วไม่ได้เตรียมนะยังซัดก็ตั้ง <laughs> เป็นชั่วโมงแล้ว นี่คุณให้ป้าพูดถึงกี่โมง พูดไปเรื่อยๆ เอาเป็นว่า คุณพอใจฟังแค่ไหนคุณก็อยู่แค่นั้นแล้วกันนะก็ไม่คุณเลิกฟังแล้วคุณก็คุณไม่ชอบใจฟังคุณก็กลับไปแล้วกัน เดี๋ยวจะพูดจนคนหมดห้อง ตอนนี้การทำสมาธิจิตเนี่ยที่มันจะทำได้เห็นนู่นเห็นนี่ได้เนี่ย ย้อนมาอีกนิดนึงก่อนที่จะไปถึงเรื่องอื่นย้อนมาอีกนิดนึง มันต้องทำ นึกถึงอวัยวะ ส่วนที่เราจะเห็นอะไรได้ข้างนอกเนี่ยคือตาตาเนี่ยจะเห็นอะไรได้มันประกอบด้วยของ5อย่างคุณเคยนึกบ้างไหม การที่คุณจะเห็นอะไรได้หนึ่งต้องมีอะไร มีจักขุประสาทมีประสาทตานะไม่ใช่มีลูกตากลมๆนี่อย่างเดียวนะลูกตากลมๆเนี่ยคนตาบอดบางคนมีนะแต่ไม่เห็นนะ มีประสาทตาคือตรงกลางของตาดำเลยมันจะมีเท่าหัวเหาเท่านั้นเองเล็กแค่นั้นเองแต่ใสเฉียบเลยมองด้วยตาเนื้อไม่เห็นแต่มองด้วยสมาธิเห็นเมื่อวานอาทิตย์เนี่ยนี่วันอังคารเมื่อวันศุกร์เนี่ยวันอาทิตย์มีเด็กคนหนึ่งไอ้หนูคนนี้เป็นลูกจีนอายุสัก 16-17 ปีเขาป้าว่าเขาต้องเป็นทาสธรรมพวกเกรด A คือพวกฝึกสมาธิค่ะพวกชั้นยอดอะชั้นหนึ่งอะ เขาชอบเอาไอ้เรื่องปฏิบัติมาถามป้าทุกอาทิตย์แหละ แล้วอาทิตย์ก่อนนู้นป้า เขาบอกเขาไปเที่ยวในพระนิพพานใช่ไหม ป้าก็ให้เขาไปนับพระนิพพาน นับพระธรรมกายเขาก็บอกว่าป้าตอนแรกหนูเดินนับ ก็นับไม่ไหวหนักๆหนูนึกให้เหมือนมีสเก็ตนับเขาว่างั้นนะคือเอาสเก็ตติดขาวิ่งปรูดไปปรูดมาโอ้ยเท่าไหร่ก็นับไม่ไหวหนูนับจนเบื่อแล้วดินับมาทั้งอาทิตย์เลยไม่หมดสักทีเลยป้าไม่ไปแล้วไม่ป้าสอนอย่างอื่นให้สิป้าไม่รู้จะทำไงป้าก็บอกว่า ไอเราก็มองไม่ชัดเหมือนเขาอย่างนั้นใช่ไหมเพราะเรารู้ว่าเขาเกรด A เราเกรด B แต่เราก็รู้เพราะเราของพ่อสอนพวกเกรด A วะนี่เราก็บอกเอาอย่างนี้กัน เห็นเขาเป็นสาวๆอยู่เด็กวัยรุ่นเดี๋ยวมันจะไปตกในเรื่องกามหมายความว่าเดี๋ยวมันจะไปเห็นไอ้หนุ่มคนนู้นคนนี้หล่ออะไรเงี้ยนะเราก็เลยให้มาทำวิปัสสนาดีกว่าทำให้เห็นไอ้กายเนื้อเนี่ยของใครก็ตามเนี่ยมันจะไม่มีอะไรน่ารักสักอย่างหนึ่งเพราะงั้นบอกหนูเอาของในตัวหนูเนี่ยมาดูก็แล้วกันตอนนี้ไม่ต้องเข้าพระนิพพานไม่ต้องขึ้นไปในพระนิพพานแล้วมาดูในตัวก็จะเอาอะไรล่ะจะเอาผมขนเล็บฟันหนังหรือจะเอาตาหรือจะเอาอวัยวะอะไรในตัวก็ได้ มาดูก็แล้วกันก็ปรากฏว่าอาทิตย์ที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกว่าป้า หนูก็เลยเอาลูกตามาดูมองอย่างนี้นะเอาตาเนี่ยมาดูคือป้าเคยบอกว่าถ้าดูอะไรไม่ชัดให้นึกมันใหญ่ๆอย่างตาเนี่ยนะมันลูกเล็กเนี่ยเวลาเข้าในท้องพระแล้วเนี่ยนึกให้ลูกมันใหญ่ๆเลยเอาให้เท่าให้มันโตเท่าห้องนี้ก็ได้ว่างั้น ให้ใหญ่ที่สุดเลยแล้วมันจะเห็นการทำงานของเส้นเลือดเห็นการทำงานของเซลล์ต่างๆเนี่ยชัดดีเขาก็ไปนึกขยายลูกตาเขาลูกเบ้อเร่อเลยเมื่อวันอาทิตย์เขาก็มารายงานบอกป้าไอ้ตาขาวเนี่ยพอไปดูจริงๆมันไม่ขาวอย่างเงี้ยนะข้างในนะมันสีอะไรต่ออะไรเขาก็บรรยายเลยนะแล้วมันก็มีเส้นเลือดแล้วนะไอ้ในเส้นเลือดนั้นมีตัวไอ้นั่นวิ่งอย่างงู้นอย่างงี้เขาเล่าให้ฟังตลอดจนครั้งอันสุดท้ายที่เขาเล่าคือเขาเห็นไอ้จุดกลางตาเนี่ยมันเล็กเท่าเล็กกับปลายเข็มหมุดเขาบอกมันใสใช่ไอ้นั่นมันมีไว้ทำอะไรป้าเขาถามนะป้าก็อาศัยความรู้อะตอนนี้ไม่เห็นเราไม่เห็น เราเคยเห็นเป็นบางครั้งบางคราวเวลาหลวงพ่อฝึกแต่เราเอามาหาดูเองอย่างเงี้ยมันต้องพวกที่เขาได้ญาณละเอียดละเอียดเขาจะเห็นก็เลยบอกนะไอ้ตรงนั้นมันเป็นจุดที่มันจะเห็นภาพ